สวัสดีครับ เปลวไฟที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นเปลวไฟจาก เตาแก๊สชีวมวลนะครับลุงหน่อง นะครับเวอร์ชั่น 6.0.1 นะครับเชื้อเพลิงที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับเป็น ฟืนผสมถ่าน นะครับฟืนผสมถ่าน นะครับ เตาชีวมวลตัวนี้นะครับทำจากสแตนเลสเกรด304นะครับท่อไฟมีความหนา 1.5 มิลลิเมตรนะครับความจุ 7.5 ลิตรนะครับซึ่งเป็นเตาที่ใช้ในครัวเรือน ขนาดค่อนข้างใหญ่ นะครับ มีความสะดวกในการใช้งานเป็นอย่างมาก นะครับ ลักษณะของเส้าเตาเนี่ยนะครับมีขนาดความกว้างแล้วก็ตัวเตามีทรงเตี้ย นะครับมีทรงที่เตี้ยนะครับ ให้ความร้อนสูงนะครับเปลวไฟสั้นและนุ่มนวล นะครับเหมาะที่จะใช้ปรุงอาหารได้ทุกเมนู นะครับ ดูเปลวไฟกันให้ชัดๆนะครับ เปลวไฟจะออกลักษณะแบบนี้นะครับใช้งานได้ทั้งแบบจุดบนและจุดล่างนะครับ ใช้ไฟน้อยไม่นานนะครับก็จุดล่างนะครับถ้าใช้ไฟนานๆก็จุดบนนะครับแล้วก็สามารถที่จะเติมได้เรื่อยๆนะครับ เมื่อใส่เชื้อเพลิงเต็มเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้ไฟความแรงประมาณนี้เนี่ยได้ไม่น้อยกว่า1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ